3ทักทายสวัสดีครับคุณเพื่อนๆ ทราบไหมครับ อันนี้คืออะไรครับ นี่คือแดนเนรมิตครับ หรือปัจจุบันตลาดจ๊อดแฟร์ครับ เขา renovate มาเป็นตลาดจ๊อดแฟร์ครับ หมดสัญญาเช่าครับ 48 ปีแล้วนะครับ ผมเคยมาดูมาเที่ยวตั้งแต่สมัยอายุ 10 16 17 ปีนะครับ ตอนนี้ <laughs> เกือบจะเท่าอายุแล้วมันยังไม่ถึงอายุครับอีก 2 ปีครับผม <laughs> ตามนั้นเลย สวยงาม สวยมากครับผม นี่แหละ ย้อนมาชมอดีต สมัยก่อนเนาะอยู่ปทุมธานีนะครับ แต่แอบมาเที่ยวที่นี่นั่งสาย3มา สุดยอดครับผม ย้อนไปเล่า <laughs> อดีต สวยงามตามนั้นเลยครับ คุณเพื่อนๆสวยไหมครับ สวยไหมครับ แดนเนรมิตเนาะแตกต่างจากสมัยนี้จริง ๆ นะครับ สมัยก่อนถนน2เลนครับพี่น้องครับ ครับเห็นนี่คือแดนเนรมิตนะครับโอ้สวยงามตามนั้นเลย เป็นไงครับ นี่คือตลาดจ๊อดแฟร์จ๊อดแฟร์จ๊อดแฟร์ครับมีโอกาสมานะครับแวะมาเที่ยวครับเพราะที่นี่เป็นทัวร์จีนจะลงครับ ทัวร์จีนจะลง ไม่ใช่ทัวร์อย่างอื่นนะครับ ทัวร์จีนลง <laughs> ทัวร์ต่างชาติมาเที่ยวแดนเนรมิตตามนั้นนะครับ สวยงามมาก ๆ ครับ อยู่จตุจักรนะครับ เขตนี้ครับถามได้นะครับตลาดจ๊อดแฟร์อยู่ไหนรถไฟฟ้าก็ลงเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ได้ครับแล้วเดินมาหน่อย หรือลงพหลโยธินครับเนี่ยพหลโยธินตรงนี้ครับเนี่ยตามนั้นเลยครับอ้าวตาลายแล้วพี่น้องจอร์ดเอ้ยเห็นไหมครับเนี่ยครับ ทางนี้นะครับ รถไฟฟ้าใช่ไหมครับ ผ่าน นี่ครับ ตามนี้นะครับเพื่อนๆนี่แหละครับ สวยงามครับพี่น้องครับ ขอบคุณและสวัสดีนะครับ เชิญแนะนำที่ท่องเที่ยวที่ใหม่ signature ที่ใหม่ มาท่องเที่ยวได้ครับผมนะ ยามเย็นๆมา relax ของชาวกรุงชาวเมือง นอกจากสวนจตุจักรแล้วก็จะเป็นที่นี่ที่นี่ครับพี่น้องครับนี่นะครับนี่ครับนี่ครับผมครับ this way this way ตาสางมืดสมัยก่อนมาเนี่ยโอ้โหสยองขวัญครับผม <laughs> เนาะน่าเที่ยวมากครับแต่ก่อนเนาะบัตรไม่เท่าไหร่เองนะเดี๋ยวนี้เขาย้ายไปอยู่ที่รังสิตแล้วครับ ไม่ได้เจ๊งตามที่เป็นข่าว หมดสัญญาเช่าไงใช่ไหมมันแพงค่าที่ ครับ ตามนี้นะครับผมเล่าโดยสังเขป 48 ปีแล้วครับที่นี่แดนเนรมิตโอ้มืดมัวฟ้าดิน มาแล้วครับผมฝนฟ้า ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณในการรับชม คอมเมนต์ให้กำลังใจหน่อยก็ดีนะครับ